วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับสำหรับวันนี้ครับนะ EP กันต่อมาวันนี้ลุยกันยาวๆพี่นะที่ชอบถูกใจพระเครื่องนะฮะของหลวงปู่มหาศิลานะครับตอนนี้เป็นรุ่นที่นะฮะยอดนิยมที่สุดแล้วพี่นะฮะเป็นพระปิดตาเจ้าสัวเหนือดวงนะฮะสองแผ่นดินพี่นะครับเก็บได้เก็บถูกใจอะไรกันไหนรีบปิดนะพี่นะราคาค่อยขยับแรงขึ้นเรื่อยๆนะพี่นะครับนะถ้าสนใจไหนพี่ปิ่นเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรครับวันจะมาเปิดให้ชม 20-25 รายการครับเดี๋ยวเรามาชมกันพี่องค์ที่1ฮะรายการที่1ครับขออนุญาตนะครับนะผมเรียงนี้นะฮะนี่เรียงองค์ข้างนะพี่มาครับมาชมรายการที่1กันครับ รายการที่1ครับมาเปิดกันต่อลุยต่อพี่รายการนี้มาเป็นเนื้อ งาครับนะปลาเป็นเนื้องาช้างผสมใบลานที่เลขคนเบอร์363ครับ363ครับหามเงินหามทองพี่หน้าตาคมๆนี้หลวงปู่นะนิ้วลอยนิ้วมือครบครับนะเกสรนะฮะมวลสารแน่นๆพี่รายการนี้ครับจัมโบ้450นะฮะรายการนี้รุ่นนี้จะมี3พิมพ์นะฮะมีพิมพ์เล็กมหาเสน่ห์พิมพ์กลางปลดหนี้พิมพ์บนจัมโบ้ครับนี่ฮะรายการนี้ฮะรายการที่2เปิดออกมาเป็นพิมพ์ปลดหนี้หน้ากากชุบทองครับเปิดที่หน้ากากสีทองครับเลขค้นเบอร์195พี่รายการนี้500บาทนะครับรายการที่2ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3มาเปิดกันพี่ รายการที่3เปิดมาเป็นเนื้อคำข้าวนะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นะฮะเนื้อคำข้าวพิมพ์จัมโบ้ครับเนื้อสีขาวอย่างนี้พี่มวลสารแน่นๆรีโค้ดเบอร์342พี่นะฮะมวลสารก็เกาะแน่นๆเลยพี่นี่ฮะ นี่ฮะมวลสารแน่นๆนะฮะ นี่ฮะรายการนี้450บาทพี่เลข code number เลข code number นะฮะ342นี่ฮะ รายการที่3นะต่อมารายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4เลข code number โอ้โหรายการนี้มาแล้วพี่รายการนี้มาเลยครับเลข code number อะไรพี่หมายเลข2หลักหรือเปล่าหมายเลข2หลักครับรายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวแน่นอนนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวแน่นอนหรือเปล่าพี่เลข code number ครับ90ครับเลข code number 90นะฮะเนื้อคำข้าวเคลือบแน่เคลือบนะฮะที่เพื่อไว้ติดตะกรุดนะพี่แน่นอนเลยรายการนี้พี่สวยๆกันเลยเลข code number 90พี่700บาทนะครับรายการที่4ต่อมารายการที่5เปิดกันต่อลุยกันต่อครับ โอ้โห รายการที่5เปิดออกมาเป็นองค์นี้ฮะ โอ้โหพี่ สุดจัดครับพี่นะ ได้มาเป็นรายการนี้พี่นะคนโทรเข้าไปดีพี่โทษทีพี่ นะฮะเลขคนเบอร์31นะพี่ โอ้โหสุดจัดครับ สุดจัดครับโอ้โห นี่ฮะสวยจริงๆพี่รายการนี้ โอ้โหสุดจัดครับรายการนี้พี่นะเหมือนเดิมพี่ชาย รายการรอบที่แล้วนะครับ นะฮะ 4,500 บาทนะครับเหมือนเดิมพี่ชายครับรายการที่5นะครับ 4,500 บาทนะครับ เปิดกันต่อพี่ชายครับรายการที่6พี่โอ้โห นะครับใครไวใครได้นะเหมือนมีพี่คนนึงเขา จะจองไว้จะเอาไว้อยู่นะพี่นะแต่ผมยังไม่นั่นเลยนะฮะมีคนพี่จะเอาอยู่นะครับนะ 4,500 นะครับถ้าเราไปจองก็ 3-4 พันแล้วพี่ถ้าเป็นรายการจองก็มีนะนะฮะ นั่นก็ 3-4 พันแล้วพี่นี่ครับ นะฮะอย่างที่ผมแจ้งนะครับทางทีมงานวัดจัดสร้างที่แจ้งมานะครับว่านะฮะพิมพ์ใหญ่จัดสร้าง33องค์ในโลกนะฮะที่มีเม็ดยาเนี่ยฮะจัดสร้าง33องค์เท่านั้นพี่นะฮะที่ติดอย่างเงี้ยพี่ นี่ฮะจัดสร้าง33องค์เท่านั้นนะพี่พิมพ์ละ33องค์นะครับนี่ฮะ รายการที่จัมโบ้450พี่นะฮะต่อมารายการที่7พี่ รายการที่7เปิดออกมาพี่รายการนี้โอ้โห จวดไหม รายการนี้จวดพี่เลข code number พี่375นะ เลข code number 375พี่รายการที่450 บาทนะครับรายการที่7นะฮะต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8เปิดมาพี่โอ้โหเป็นจัมโบ้เลยครับ รายการที่8ครับ เลข code number พี่555อ้าวโอ้ยรายการนี้เลข code number 555ครับรายการนี้จากปกติ450นะครับผมขอที่800รายการพี่ตอง5นะครับโอ้โหสวยจัดนะครับต่อมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9ขออนุญาตเปิดมาครับเป็นพิมพ์ปลดหนี้หน้ากากจุดทองครับโอ้โห เลข code number 65นะพี่จ๋าเลข code number 65นะครับหน้ากากชุบทองพี่รายการนี้รายการที่9นะฮะ500 บาทนะครับต่อมาเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10ขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการที่10ขออนุญาตเปิดครับ นี่ฮะเปิดออกมาเป็นพิมพ์ปลดหนี้ครับเนื้อว่านภูเขาควายครับนี่เขียวครับเลข code number 556ครับเกือบตองนี่ฮะเอาไปที่400 บาทนะครับ ต่อมารายการที่11พี่ ต่อมารายการที่11ครับเปิดออกมาเป็นพิมพ์เล็กครับนี่ฮะ โอ้โห รายการนี้ครับรับไปพี่ชายนะครับ เลข code number 725ครับนี่ นะครับ350 บาทนะครับต่อมาครับรายการที่12ครับ เปิดกันต่อเลยกันต่อครับรายการที่12เปิดออกมาพี่เป็นหูตะกรุดเงินนะฮะเป็นตะกรุดเงิน2ดอกพี่รายการนี้เอาไปพี่700 บาทราคาเดิมเนี้ย โอ้โหเลข code number อะไรพี่ เลข code number 35ครับนี่700 บาทนะครับ700 บาทนะครับต่อมาไปกันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่13โอ้โหตะกรุดทองคำ9 ดอกนะ ผมเคยไปทำอยู่บิลลี่อยู่นะพี่พักหนึ่งนะ รับรายการนี้พี่เนื้อนะฮะคลำข้าวครับเลข code number 37พี่ชายเอ๊ะ7นี่ เลข code number อะไร77ครับเอาไป400นะฮะ77เอาไป400พี่นะฮะเพิ่ม50 บาทพอนะฮะต่อมารายการที่14ฮะ รายการที่4เป็นเนื้อคลำข้าวครับรายการที่14ครับ เลข code number 127ครับรายการที่400 บาทนะครับรายการที่14ฮะต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15เปิดมาครับเป็นพิมพ์ปลดพิมพ์มหาเสน่ห์พิมพ์เล็กนะฮะ นี่ฮะรายการที่15พี่เลข code number ฮะ เลข code number แป๊บนึงพี่นะ เลข code number ครับ292พี่รายการนี้ นะฮะ292ครับนะ รายการที่15นะ ต่อมารายการที่16ครับเปิดออกมาพิมพ์จัมโบ้หน้ากากชุบทองฮะโอ้โหพิมพ์จัมโบ้หน้ากากสีทองครับรายการนี้รับไปพี่ชายรายการนี้รับไปครับ600 บาทนะครับมาดูเลข code number ฮะเลข code number 82ครับโอ้โหเลข2หลักนะฮะต่อมาพี่รายการที่17นะครับ รายการที่17เปิดออกมาครับโอ้โห นะฮะ17ออกเปิดมาเป็นพิมพ์ปลดหนี้เนี่ย รายการที่17นะครับนะ ต่อมารายการที่18ครับเปิดกันต่อพี่ รายการที่18ครับ รายการที่18เปิดมาครับโอ้โหพิมพ์ปลดหนี้ไอ้พิมพ์มหาเสน่ห์พี่พิมพ์เล็กพี่ นะการรายการที่18นะพิมพ์เล็กนะฮะ เลข code number ครับ เลข code number ครับนะฮะ269ครับนะต่อมาครับรายการที่19ครับ รายการที่19ครับเปิดออกมาพี่ พับโอ้โหเป็นพิมพ์เล็กนะฮะ รายการที่19นะครับ นี่ฮะเลข code number 578นะครับ19ต่อมาครับรายการที่20ฮะ รายการที่20ขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้โหหน้ากากหลุดไม่เป็นไรพี่หน้ากากหลุดนะฮะเดี๋ยวผมติดให้เพราะผม เคย ทำโรงงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมติดให้ เลข code number พี่โอ้โห2หลักด้วย10นะครับเดี๋ยวผมติดให้พี่นะฮะ มีการติดหน้ากากอยู่พอดีครับ นี่ฮะรายการนี้เลข code number หมายเลข10ด้วยนะฮะ10ด้วยยังสวยครับเอาไปพี่นะฮะ500 บาทเหมือนเดิมครับนะองค์ที่20นะฮะ ต่อมาองค์ที่21นะครับ องค์ที่21เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ครับองค์ที่21นะฮะหน้ากากชุบทองมาเลยพี่เลขของเบอร์37นะฮะ500 บาทนะครับต่อมาพี่รายการที่17ครับเมื่อกี้16นะพี่เมื่อกี้16นะรายการที่7เปิดมาเป็นพิมพ์เล็กครับ17เปิดมาเป็นพิมพ์เล็กครับ นะฮะ เลข code number พี่283ครับพิมพ์เล็กนะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่ รายการที่18ครับเปิดออกมาครับโอ้โห18เปิดมาครับเป็นพิมพ์ นี่ฮะ เลข code number พี่258เนี่ยรายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19ครับ รายการที่19เปิดมาครับโอ้โห นี่ฮะรายการที่19พี่เลข code number นะ615ครับรายการที่19นะ400 บาทนะครับต่อมารายการ20ครับรายการสุดท้ายพี่ รายการ20เป็นรายการสุดท้ายครับ รายการ20รายการสุดท้ายเปิดออกมาครับ ไอ้25โทษพี่25เลข code number 97ครับนี่400 บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้นะพี่ชายนะครับ29 25รายการนะฮะชอบถูกใจกันเนี่ยสามารถเปลี่ยนคำได้พี่วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากๆครับ